ทดสอบนะครับ ทดสอบ1 2 3นะครับ ก็ถูกขัดนิดหน่อยนะครับ ทราบว่าตอนนี้ท่านประธาน
อำเภอแม่ทะ อำเภอแม่ทะไม่สามารถที่จะสร้างเขื่อนใหญ่ๆและที่สำคัญก็คือว่าอำเภอแม่ทะจะมีสถานี สูบน้ำ พลังไฟฟ้าหลายจุด เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรต้องใช้น้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยง นะครับขณะนี้ แม่เมาะก็ปล่อยน้ำไปแล้วแม่ทะก็ปล่อยไปแล้วเกาะคาก็ปล่อยไปแล้วสุดท้ายเมื่อเช้านี้มีข่าวว่าเถินก็เต็มที่เหมือนกันก็คงจะปล่อยไปเรื่อยๆจนถึงสามเงา
เปลี่ยนไป อากาศในช่วงเดือนเมษายนแห้งแล้ง และอุณหภูมิสูงมาก ไม่เหมาะสมที่จะนำพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยในช่วงระยะเวลาดังกล่าว แต่ในช่วงเดือนกันยายน
ท่านวุฒิสวัสดิ์มิ่ง ผู้ใหญ่บ้านบ้านสุภะหมู่ที่7ท่านสมคิดวงบุญมา ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอกสวรรงาหมู่ที่8ท่านเสาแก้วธรรมวันตา ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาคตพัฒนาหมู่ที่9ในส่วนของตำบลนาครัวนะคะ ท่านสมทวินบุญการิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านอ้วนหมู่ที่3ท่านกิติศักดิ์วงวานตรีทะ
ผู้แทนหมู่บ้านนะครับ ก็จะรับพันปลาไปปล่อยใน แหล่งน้ำประจำหมู่บ้านของท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไปแบ่งเอาที่รถนะครับ อันนี้เป็น รับในพิธีนะครับ คนละ1ถุงก่อนนะฮะ นะครับ หลังจากท่านผู้ว่ามอบ พันปลาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกแก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ โดยนายอำเภอแม่ทะนะครับ
น้องประชาชน ชาวอำเภอแม่ทะรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางท่านประมงจังหวัดได้กรุณามีการปรับปรุง เปลี่ยนวันประมงแห่งชาติใหม่ อย่างที่ท่านประมงว่าไว้ว่าในช่วงนั้นเป็นหน้าแล้งน้ำที่จะปล่อยปลาเนี่ยมันน้อยเหลือเกินก็มาปล่อยตอนหน้าฝนนะฮะ
อันอื่นนะมันด้วยไหมเอานะ แต่ก่อนนะแต่ก่อนแต่ก่อน
เดี๋ยวจะมาร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำวันประมงแห่งชาติพร้อมกัน
เอาออกเลยอ่ะ ไม่ดึงเสือ
ขอบคุณนะครับเทศบาลตำบลป่าตันนาครัว และใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าและยั่งยืน เรามีหน้าที่ ดูแลอยู่นะครับ นะครับฐานะผู้รอง นะครับ โน้ตนี้การ เพื่อรองรับ